จากพืชเจอกับซอมบี้นะครับ วันนี้มาอยู่กันในพืชเจอกับ Noob นะครับ เราอยู่ใน Roblox นะฮะ ใน map Plant vs Noob นะครับ เปลี่ยนซอมบี้เป็น Noob แต่ว่าพืชยังเหมือนเดิมใช่ไหมหน้าตาเหมือนเดิมเลยเนี่ยเลเวล1คงไม่ต้อง tutorial อะไรมากมายแล้วนะฮะ น่าจะเหมือนกัน เปลี่ยนเป็น Noob จริงด้วย Noob มายืนเต้น โอเค มันมีร้านค้าอยู่ข้างหน้าเมนูเดี๋ยวค่อยไปดู นี่คือดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ 25 Pea Shooter 101 มาเลนไหนอะมาตรงกลาง อ๋อ ยัง tutorial อยู่ วางแค่เลนเดียว โอเค มี health bar บอกด้วยว่าเหลือเท่าไหร่ เออดีแฮะ แขนหลุดไปแล้ว Big Wave เป็น Pea Shooter ที่ยิงเร็วพอสมควรเลยนะฮะ อ่ะ วางไป ผมก็เผลอลากนะ เวลาเล่นปกติคือต้องลาก ข้ามไปเลเวลยากๆเลยได้ไหมวู้เลเวล2ปลดล็อก cherry skin skin ช่วยอะไรได้อะ skin เกี่ยว skill ไหมอะไม่น่าจะเกี่ยวมั้ง เจ้าเห็ด เดี๋ยวนะ เพื่อเพิ่มความเท่ ผมว่าจัด skin มาก่อนเลยดีกว่า เพิ่มช่องใส่พืชได้อีกหนึ่งช่อง 200 200 บาทเหรอนึกว่า200 Robux พืชตัวนี้เป็นพืชที่ควรจะมีทำให้เรารวยเร็วขึ้น ไม่ได้ให้ดวงอาทิตย์แต่ว่าให้เหรียญนะฮะ เหรียญอะไรอ่ะ เหรียญอันนี้เหรอ เหรียญอันนี้อ่ะมาลองดูหน่อย skin เพื่อความเท่ พืชมันน่าจะปลดล็อกไปเรื่อยๆ ระหว่างเล่น อันนี้1,800นะฮะ unlock skin เรียบร้อย ใส่แล้วใช่ไหม ไปลองดูสิสามช่อง Sunflower โอเคครับ วางเลย อ้าว แล้วทำไมเป็น skin นี้ล่ะ Sunflower มอบดวงอาทิตย์ให้เรา ไม่ต้องสอนแล้วเพื่อน ให้วางสามต้น วางไปสามต้น โอเค เปลี่ยน skin แล้วนะ ทำไมมันยังไม่เปลี่ยนให้อ่ะ มา Pea Shooter อันนี้ไป มันจะมีพืชแปลกๆไหม Big Wave Noob กำลังมา มาเลยครับ แถวละสามตัว ไม่รอดให้มันรู้ไป อ๋อ นี่คือเหรียญ <laughs> อันนี้คือถุงเงินเหรอ โอเคครับ Cherry Bomb มา ต่อไปเจ้าวอลนัท อ๋อ คนละตัว <laughs> ผมมาซื้อตัวนี้ ผมมาซื้อตัวนี้ทำไม เออ โอเค ซื้ออันนี้ใหม่ ชีวิต drop เหรียญนะฮะ เอามา199โอเค ถึงว่าละ skin ไปไหน อันนี้มาครับ1,500 ใส่ไปเลย นี่ไง marigold drop เหรียญ ไว้ทีหลังแล้วกัน น่าจะเป็นเหรียญที่เอาไว้ใช้ซื้อ skin นะฮะ อย่างนั้นเราก็แบบ กลับมาเล่นด่านเก่าๆ เพื่อเก็บเหรียญก็ได้ใช่ไหม มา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 ตัวยิงมาเร็ว พี่ shooter มาเฮ้ยเป็นไง แรงขึ้นไหม damage ปล่อยมาเหมือนเดิม ไม่น่าจะแรงขึ้น มันก็ดูเข้มขึ้น ไม่เกี่ยวกับ damage skin เพื่อความสวยอย่างเดียว ลองอันนี้สักต้นสิ เป็นยังไง อ๋อ drop เหรียญแบบนี้ เท่าไหร่อ่ะ เหรียญละ10มั้งฮะ เออ เหรียญละ10ไหวไหมเนี่ยอันนี้ cherry bomb ไป อันนี้ <laughs> เชอรี่ โอเค วอลนัทมา โอ้ กี่ตัวเนี่ย มา มันมีอัปเกรดพืชไหม มีเลเวลไหม ไม่น่าจะมีมั้ง น่าจะอ้างอิงมาจากภาคแรกนะฮะ วอลนัทไปสิ เป็นยังไง กินไหม เต้น <laughs> เต้นแล้ว วอลนัทเลือดลด เพื่ออะไรเนี่ย อือฮะ ไป มันไม่ได้ถ่วงเวลาเลยนะ ซอมบี้ตัวอื่นก็ยังมาอยู่ดีนะฮะ คือปกติต้องถ่วงเวลาได้ไง กั้นตัวนี้เอาไว้ ไป2ชั้น ไหวไหมเนี่ย ไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่า เฮ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้ว นิดเดียว โอ้โห หายไปเกือบครึ่ง วอลนัทกั้นหน่อย ให้เขายืนเต้นหน่อย นี่ข้างล่างไป เว็บใหญ่มาเลยครับ วอลนัทกั้นหน่อย5ตัวไปเลย อีกตัวหนึ่ง อ๋อมันอยู่ไกลมันยิงไม่ถึงเหรอ เหมือนเขาไม่ยอมยิงฮะตอนอยู่หลังวอลนัท เรียบร้อย ต่อไป potato mine potato mine แล้ว ต่อไปพลั่วอ๋อปลดล็อกไปเรื่อยๆเรื่อยๆกี่ด่านเนี่ย มีแค่16ด่านเองเหรอ อ้าวผมนึกว่าแบบมีเยอะกว่านี้ ปลดล็อกไปเรื่อยๆอ่ะพลั่วมาอีกอันหนึ่งมาเลเวล5เล่นไม่ยากครับมีตัวหัวสปริงมาทำอะไรได้ กระโดดได้แน่เลย กระโดดข้ามได้ชัวร์ ข้ามวอลนัทได้ potato mine วางไว้นี้ก่อนแล้วกัน ต้องรอเวลาให้มันโตนะฮะ ก่อนที่ซอมบี้จะเหยียบ โตทันไหมเนี่ย โอเคโตแล้ว ตรงนี้ด้วยมา ฟาร์มเงินก่อน ทีเดียวรู้เรื่องไหม เต้น <laughs> โอเคโอเค ยังไงก็ต้องเต้นอยู่ดี ตูม ระเบิดไป อันนี้ยิงไป ต้นหนึ่ง คือโต้ไม้ มาตรงนี้ นี่มานี่ เบคอนมา ไหวไหม ไหวอยู่แล้ว น่าจะได้ สปริงมาแล้วฮะ ลองกั้นดูไหม ดูว่าเขากระโดดหรือเปล่า จริงด้วย <laughs> ปกติต้องเป็นคำถ่อใช่ไหม นี่เป็นสปริง โอเค อันนี้มา potato mine ตรงนี้ อันนี้มานี่เลยแล้วกัน cherry bomb มาเลยดีกว่า เบคอน2ตัวใช่ไหมตรงนี้ สปริง โอ้ยตรงนี้ดีกว่า คุ้มกว่า เอากระโดดข้าม ทั้งแถว ข้างบนมี potato mine อยู่แล้วไม่เป็นไร ดวงอาทิตย์เหลือต้อง1,100โอเค ปลดล็อกพลั่วมาฮะ โอเคครับ จริงๆก็ถือว่าก็โอเคนะ แต่ว่ามันอืดไปนิดนึง จริงๆเขาน่าจะทำพืชเป็นแบบอื่นไปเลย ตั้งขึ้นมาเองใหม่เลยจะได้เป็นอีกเกมหนึ่ง พืชเจอกับ Noob เป็นพืชต่างๆอะไรอย่างนี้นะฮะ โอเคครับ มาเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ